เห็นไหมครับไวไหมครับสุดยอด มองมือครับ โอ้ว้าวมับเขาให้มับเขาให้ เรียบร้อย สุดคลาสสิกสุดคลาสสิกยากครับเล่นยากไวบางทียาวครับถ้าจับสั้นเข้าหน้าเลยหน้าแหก ลองจับได้ครับ ตัวนี้ใกล้ลอกคราบ
กูจะเอากลับไหมครับ
นั่นแน่ จะทำอะไรดีแกงอะไรดีวันนี้